สวัสดีครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายคนน่าจะยังจำภาพความตึงเครียดสูงๆ แถวชายแดนไทยกัมพูชาได้นะครับ โดยเฉพาะการปะทะที่ค่อนข้างรุนแรงในเดือนกรกฎาคม วันนี้เราเลยจะไม่ได้มาแค่สรุปข่าวนะครับ แต่เราจะลองเอาเอกสารหลาย ๆ ชิ้นที่อยู่ในมือเราเนี่ย ทั้งรายงานของรัฐเอง บทวิเคราะห์จากต่างประเทศ มาลองประติดประต่อภาพที่มันใหญ่กว่านั้นดู
ใช่ค่ะ คือภาพที่เราจะมาคุยกันวันนี้มันซับซ้อนกว่าที่เห็นในข่าวมากๆ เรามีทั้งไทม์ไลน์เหตุการณ์แบบละเอียดเลย มีข้อตกลงหยุดยิงฉบับเต็ม มีบทวิเคราะห์ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐที่มองลึกไปถึงนโยบายส่วนตัวของผู้นำสหรัฐตอนนั้นเลย
ครับ
แล้วก็มีมุมมองจากฝั่งจีนที่อาจจะไม่ได้อยู่ข้างใครอย่างที่เราคิดนะคะ และสุดท้ายคือรายงานเรื่องทุ่นระเบิด ที่จะบอกเราว่ามรดกจากสงครามเก่ามันยังเป็นปัญหาที่อันตรายมากๆอยู่ได้ยังไง
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังจะสืบสวนคดีใหญ่เลยนะครับเนี่ย งั้นเพื่อให้เข้าใจตรงกัน เรามาเริ่มที่จุดเกิดเหตุกันก่อนเลยดีกว่า เหตุการณ์ในเดือนกรกฎาคมปี หกแปด ตอนนั้นมันเริ่มต้นแล้วก็ลุกลามไปรุนแรงแค่ไหนครับ
ค่ะ จากไทม์ไลน์ที่เรามีนะคะ เหตุการณ์มันปะทุขึ้นแบบรุนแรงเลยในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม แถวแถวปราสาทตาเหมือน แล้วสิ่งที่น่ากังวลมากๆ คือการใช้อาวุธหนักของฝ่ายกัมพูชาค่ะ มีทั้งปืนใหญ่แล้วก็เอ่อจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในฝั่งไทย
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่มันอาวุธยิงสนับสนุนที่ค่อนข้างร้ายแรงเลยใช่ไหมครับ
ร้ายแรงมากค่ะ คือมันไม่ได้ยิงทีละลูก แต่มันโปรยจรวดลงมาเป็นชุดในเวลาสั้นๆ แล้วที่สำคัญคือเป้าหมายมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ค่ายทหาร
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่า เป้าหมายเป็นพื้นที่พลเรือนด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรื่องมันไปกันใหญ่เลย มีรายงานว่ากระสุนปืนใหญ่กับจรวดเนี่ยไปตกที่ปั๊มน้ำมันปตทที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้
แล้วที่น่าสลดใจที่สุดคือโรงพยาบาลพนมดงรักที่สุรินทร์ก็โดนด้วยค่ะ ทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ ซึ่งการโจมตีโรงพยาบาลนี่ถือว่าร้ายแรงมากนะคะ
ครับ พอมีการโจมตีเป้าหมายพลเรือนแบบนี้ ฝ่ายไทยก็คงอยู่นิ่งไม่ได้แน่ๆ การตอบโต้ของเราเป็นยังไงครับ
กองทัพอากาศก็ส่ง เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีฐานที่มั่นของกัมพูชาสองแห่งทันทีเลยค่ะ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเราจะไม่ยอม
ครับ
แต่ความขัดแย้งมันยังไม่จบแค่นั้น วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม แนวรบขยายไปที่จังหวัดตราดอีก กัมพูชาโจมตีบ้านชำราก ทำให้กองทัพเรือเราต้องเปิดปฏิบัติการตราดพินาศหนึ่ง และในวันเดียวกันนั้นเอง ก็มีความสำเร็จทางยุทธวิธีที่สำคัญ คือทหารเราสามารถยึดพื้นที่ภูมะเขือกลับคืนมาได้ค่ะ มีภาพการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดภูด้วยวันนั้น
ฟังดูแล้วนี่มันคือการรบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ทั้งบกเรืออากาศ แล้วสถานการณ์ที่มันตึงเครียดขนาดนี้ มันเริ่มคลี่คลายลงได้ยังไงครับ มีใครเข้ามาเป็นคนกลางหรือเปล่า
การทูตเริ่มเข้ามามีบทบาทช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ค่ะ แต่เป็นบทบาทที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ไทยกับกัมพูชาคุยกัน มีรายงานว่าผู้นำของทั้งสองประเทศเนี่ยได้คุยโทรศัพท์กับประธานาธิบดีสหรัฐตอนนั้น ซึ่งก็คือโดนัลด์ทรัมป์
อ๋อ มีมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งการเข้ามาของทรัมป์เนี่ยแหละค่ะที่มีส่วนสำคัญนำไปสู่การเจรจาหยุดยิงอย่างเป็นทางการที่มาเลเซีย แล้วก็กำหนดให้มีผลตอนเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
แต่ผมจำได้ลางๆว่ามันมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้น ในช่วงคาบเกี่ยวของการหยุดยิงใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดของความขัดแย้งครั้งนี้เลยค่ะ คือในช่วงเวลาแค่ ห้า นาทีก่อนที่ข้อตกลงจะมีผลตอนเที่ยงคืน ทหารไทยนายหนึ่งสังกัดกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ ถูกยิงเสียชีวิต
โอ้โห
ค่ะ จากบันทึกบอกว่าด้วยความกังวลว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่ทำตามข้อตกลง เขาก็เลยปีนออกจากที่กำบังเพื่อไปสังเกตการณ์แล้วก็ถูกยิงในช่วงเวลานั้นเอง
มันเป็นเรื่องที่โหดร้ายที่สุดของสงครามเลยนะครับ คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นในวินาทีที่สันติภาพควรจะเริ่มแล้ว และสุดท้ายความกังวลของเขาก็ไม่จริงด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังเที่ยงคืน เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเลย กัมพูชากลับมาโจมตีอีกครั้ง
อ้าว
ค่ะ แต่ถึงแม้จะไม่มันเท่าเดิม แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าความไว้วางใจมันเปราะบางมาก แต่หลังจากนั้นก็มีแรงกดดันจากนานาชาติ จนนำไปสู่การประชุม จี บี ซี วันที่ เจ็ด สิงหาคม ซึ่งมีการลงนามในข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้ออย่างเป็นทางการ
ในข้อตกลง สิบสาม ข้อนั้น มีอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษไหมครับ ที่พอจะบอกเราได้ว่าเขาพยายามจะป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องซ้ำรอยยังไง
มีจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ นอกจากเรื่องการหยุดใช้อาวุธ ตรึงกำลังไว้ที่เดิม ห้ามเสริมกำลังแล้วเนี่ย ข้อตกลงนี้ระบุถึงการดึงบุคคลที่ สาม เข้ามา
บุคคลที่ สาม
ค่ะ คือการเห็นชอบร่วมกันให้ตั้งคณะผู้สังเกตการณ์จากอาเซียน ซึ่งนำโดยมาเลเซีย เพื่อเข้ามาตรวจสอบการหยุดยิงในพื้นที่เลยค่ะ
อ๋อ
เหมือนเป็นการยอมรับว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะเชื่อใจกันเองไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ต้องมีคนกลางที่น่าเชื่อถือเข้ามาช่วยดู
ครับ การที่ต้องไปเจรจากันถึงมาเลเซีย แถมยังมีประธานาธิบดีสหรัฐเข้ามาคุยด้วยเนี่ย มันบอกอะไรบางอย่างนะครับ ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เรากับกัมพูชาจริง ๆ บทบาทของอเมริกานี่มันเริ่มมาจากตรงไหนครับทำไมเขาถึงเข้ามาเกี่ยวข้อง
บทวิเคราะห์จากสถาบัน ไอ เอส อี เอส ให้ภาพที่ชัดเจนมากค่ะ เขาชี้ว่าเราต้องเข้าใจนโยบายต่างประเทศของประธานาธิบดีทรัมป์ก่อน ที่เรียกว่า transactionalism
Transactionalism
ค่ะ คือนโยบายแบบเน้นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ทุกอย่างคือดีล คือการต่อรองว่าใครได้อะไร เสียอะไร ซึ่งมันสวนทางกับยุทธศาสตร์เดิมๆของเราที่เรียกว่า hedging
hedging หรือการถ่วงดุลอำนาจ ที่เราพยายามจะเป็นมิตรกับทุกฝ่าย ทั้งสหรัฐทั้งจีน
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่าเราพยายามจะเป็นเพื่อนกับทุกคน แต่สหรัฐตอนนั้นมองว่าคุณต้องเลือกข้าง แล้วถ้าจะดีลกับฉัน คุณต้องให้อะไรฉันบ้างอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ เราต้องบอกว่าก่อนจะเกิดการปะทะ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอเมริกาก็ค่อนข้างงอนแง่นพอสมควรเลย
อ๋อ มีเรื่องกันมาก่อนแล้ว
ค่ะ มีหลายเรื่องที่ทำให้วอชิงตันไม่พอใจอย่างเช่นเดือนกุมภาพันธ์ปี หกแปด ที่ไทยส่งตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบ คน กลับไปให้จีน สหรัฐก็วิจารณ์หนัก แล้วก็คว่ำบาตรทางวีซ่าเจ้าหน้าที่เราบางส่วน
ครับ
จากนั้นเดือนเมษาสหรัฐก็ประกาศว่าจะขึ้นภาษีสินค้าไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์อ้างเรื่องขาดดุลการค้า แล้วที่น่าสนใจคือตัวผู้เขียนบทวิเคราะห์คนนี้ Paul Chambers ก็เคยถูกจับในไทยช่วงนั้นด้วย ก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจเข้าไปอีก
เดี๋ยวนะครับ คือทรัมป์ไม่ได้ใช้ช่องทางการทูตปกติ แต่กลับเอาเรื่องกำแพงภาษีมาเป็นไม้แข็งในการเจรจาหยุดยิงเหรอครับ นี่มันเหมือนเอาเรื่องธุรกิจมาขู่ให้คนเลิกตีกันเลยนะ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือแก่นของ transactionalism เลย หลังจากที่เขาเข้ามาเป็นคนกลาง ทรัมป์ให้สัมภาษณ์ภายหลังไว้ชัดเจนมาก เขาบอกว่าผมบอกกับไทยว่าเรากำลังเจรจาการค้ากันอยู่ และผมจะไม่ทำข้อตกลงถ้าพวกคุณยังจะฆ่ากัน
โอ้โห
มันคือการเอาอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่ามาก มาบีบให้ความขัดแย้งทางทหารต้องหยุดไปโดยปริยายเลยค่ะ
สุดยอดจริง ๆ แล้วบทวิเคราะห์มองว่าทำไมสหรัฐถึงทำแบบนั้นครับ เขามีท่าทีเอ็นเอียงไปทางไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
จุดนี้สำคัญมากค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ว่าท่าทีของสหรัฐค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางกัมพูชานะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ค่ะ อาจจะด้วยเหตุผลสองสามอย่าง หนึ่งคือความไม่พอใจที่ไทยเราดูจะใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อย
ครับ เรื่องอุยอู เรื่องการค้า
ๆ ใช่ค่ะ แล้วสองคือในขณะเดียวกันสหรัฐก็กำลังพยายามจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับกัมพูชาอยู่ เพื่อดึงกัมพูชาออกจากอิทธิพลของจีน การเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยครั้งนี้เลยอาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการสร้างไมตรีกับรัฐบาลฮุนเซนไปในตัว
พอเห็นภาพจากฝั่งวอชิงตันที่เต็มไปด้วยการต่อรองแล้ว ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง จีน ซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับกัมพูชามาก มีบทบาทอะไรในเรื่องนี้ครับ หลายคนคงคิดว่าจีนต้องหนุนกัมพูชาเต็มที่แน่
นั่นคือภาพที่เราเห็นเบื้องหน้าค่ะ แล้วบทวิเคราะห์จากผู้จัดการออนไลน์ก็ชี้แบบนั้นเหมือนกัน ว่าเบื้องหน้าเนี่ยจีนแสดงบทบาทเป็นกลางมาก เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาสันติภาพ
ๆ ครับ
ถึงขนาดเป็นเจ้าภาพจัดประชุมสามฝ่ายอย่างไม่เป็นทางการที่เซี่ยงไฮ้ด้วยซ้ำดูเหมือนเป็นผู้สร้างสันติภาพเลยทีเดียวค่ะ
แต่คำว่าเบื้องหน้ามันมักจะมีเบื้องหลังซ่อนอยู่เสมอ บทวิเคราะห์ชิ้นนี้มองว่าเบื้องหลังของจีนคืออะไรครับ
บทวิเคราะห์นี้เสนอสมมุติฐานที่ลึกซึ้งมากค่ะ เขาชี้ว่าจีนอาจจะมองความขัดแย้งนี้เป็นโอกาส
โอกาส
ค่ะ โอกาสในการปรับสมการอำนาจในกัมพูชาให้เป็นประโยชน์กับตัวเองในระยะยาวกว่าเดิม คือจีนอาจจะมองว่าถ้าการจัดการวิกฤตชายแดนของตระกูลฮุนเกิดล้มเหลวขึ้นมา มันอาจจะทำให้สถานะทางการเมืองของตระกูลฮุนสั่นคลอนได้
น่าสนใจมากที่จีนจะมองข้ามรัฐบาลปัจจุบันไป แล้วถ้าตระกูลหุ่นอ่อนแอลง ใครคือคนที่จีนมองว่าจะขึ้นมาแทน แล้วทำไมจีนถึงอยากให้เป็นแบบนั้นครับ
บทวิเคราะห์ชี้ไปที่บุคคลที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง นั่นคือสมเด็จพระนโรดมศรีมุนี กษัตริย์แห่งกัมพูชาค่ะ
ฮะ กษัตริย์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าความสัมพันธ์ระหว่างราชสำนักกัมพูชากับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยลึกซึ้งแล้วก็ยาวนานมาก ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนโรดมศรีนุพระราชบิดาแล้ว
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งพระองค์ศรีมุนีเองก็ทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปักกิ่งเช่นกัน
โห ประเด็นนี้ผมไม่เคยนึกถึงเลย ที่ว่าจีนอาจจะไม่ได้หนุนรัฐบาลหุ่นแบบสุดตัว แต่กลับมองไปที่สถาบันกษัตริย์เป็นเกมยาว ทำไมล่ะครับ ในเมื่อรัฐบาลหุ่นก็ให้ผลประโยชน์กับจีนมหาศาลอยู่แล้วนี่ครับ
เพราะจีนมองเกมยาวกว่านั้นค่ะ การผูกผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ทั้งหมดไว้กับตระกูลการเมืองแค่ตระกูลเดียวมันมีความเสี่ยง
เพราะการเมืองมันเปลี่ยนได้ตลอด
ใช่ค่ะ แต่สถาบันกษัตริย์คือสัญลักษณ์ถาวรของชาติ ถ้าสถาบันกษัตริย์ซึ่งใกล้ชิดกับจีน สามารถขึ้นมามีบทบาทเป็นศูนย์กลางอำนาจได้ มันจะเหมือนเป็นการค้ำประกันผลประโยชน์ของจีนในระยะยาวที่มั่นคงกว่ามาก
อ๋อ คือโครงการลงทุนต่างๆ มันจะไม่ผูกติดกับนักการเมืองรุ่นใดรุ่นหนึ่งอีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ แต่มันจะผูกกับสถาบันสูงสุดของประเทศแทน นี่คือหมากกลที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นมากๆค่ะ
ครับ หลังจากที่เรามองภาพใหญ่ระดับมหาอำนาจ ทั้งเกมต่อรองของสหรัฐ ทั้งหมากกลของจีนแล้ว มันทำให้เราเห็นว่าสมรภูมิชายแดนเป็นแค่กระดานให้ผู้เล่นรายใหญ่ใช้เดินหมากกัน แต่สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่จริง ๆ กระดานที่ว่านี้มันอันตรายมาก เพราะมันมีสิ่งที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ใต้ดิน
ประเด็นนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ แล้วมันเชื่อมโยงทุกเรื่องที่เราคุยกันมาเลย จากรายงานที่ประเทศไทยส่งให้ ยู เอ็น ตามอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ฉบับล่าสุดที่เราได้ข้อมูลมา เผยให้เห็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก ณ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเกิดเหตุปะทะ ไทยเรายังมีพื้นที่ที่คาดว่าปนเปื้อนทุ่นระเบิดอยู่ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านตารางเมตร
ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านตารางเมตร โห นึกภาพไม่ออกเลยว่ามันใหญ่แค่ไหน แต่มหาศาลมาก แล้วเราจัดการไปได้แค่ไหนครับ
ตลอดถึงปี หกเจ็ด เราเก็บกู้ไปได้ ห้าจุดสอง ล้านตารางเมตรค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะคะ แต่พอหักลบกันแล้ว มันยังเหลือพื้นที่อันตรายอีกกว่า สิบเจ็ด ล้านตารางเมตรใน หก จังหวัดชายแดน
ก็คือจังหวัดที่เป็นแนวปะทะทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว ตราด ครบเลย แล้วที่กดดันที่สุดคือ ประเทศไทยมีเส้นตายตามอนุสัญญาว่าจะต้องเก็บกู้ให้หมดภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
แล้วปัญหาทุ่นระเบิดซึ่งเป็นมรดกสงครามเนี่ย มันมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในปี หกแปด โดยตรงได้ยังไงครับ
นี่คือจุดที่เรื่องทั้งหมดมาบรรจบกันค่ะ รายงานฉบับนี้ระบุชัดเจนเลยว่า อุปสรรคที่สำคัญที่สุดในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้ทันคือ การเข้าถึงพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา แล้วมีข้อมูลที่น่าตกใจมากคือ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แค่ปีก่อนเกิดเหตุ ปฏิบัติการเก็บกู้ของเจ้าหน้าที่ไทย ถูกขอให้หยุดดำเนินการถึง สิบสาม ครั้ง
สิบสาม ครั้ง
ค่ะ ในพื้นที่ทับซ้อนที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจน
หมายความว่าพื้นที่ที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิด ซึ่งเราพยายามจะเข้าไปทำให้มันปลอดภัย กลับกลายเป็นพื้นที่เดียวกับที่เป็นชนวนให้เกิดการปะทะรุนแรงในปีต่อมาอย่างนั้นหรือครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือพื้นที่เดียวกันเป๊ะเลย มันเป็นวงจรอุบาทที่น่าเศร้ามาก คือความขัดแย้งเรื่องเขตแดนทำให้เราเข้าไปเก็บกู้มรดกอันตรายจากอดีตไม่ได้
ครับ
แล้วการมีอยู่ของทหารทั้งสองฝ่ายในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยระเบิด ก็ยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงจนนำไปสู่การปะทะในปัจจุบันได้ง่ายขึ้นไปอีก
เหมือนอดีตกับปัจจุบันมันกำลังเสริมแรงกันเพื่อสร้างโศกนาฏกรรมขึ้นมา
ภาพนั้นเลยค่ะ แล้วนอกจากปัญหาการเข้าถึงพื้นที่ มันก็มีอุปสรรคอื่นๆอีก อย่างเช่น สภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าเขา แล้วทุ่นระเบิดที่ฝังมานานก็ถูกรากไม้ทับถมจนเครื่องตรวจจับทำงานได้ยากขึ้น
อืม
แต่ในรายงานก็ยังพูดถึงอีกด้าน คือการดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบไปแล้ว ซึ่งไทยก็มีโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งการรักษาพยาบาล การมอบขาเทียม แล้วก็การให้ความรู้เพื่อลดความเสี่ยงแก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
ครับ พอได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว ภาพมันชัดเจนขึ้นมากจริงๆว่า การปะทะที่เราเห็นเป็นข่าวเนี่ย มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ใต้น้ำลงไปมันคือการชิงไหวชิงพลิบของมหาอำนาจ ทั้งนโยบายแบบดีลธุรกิจของสหรัฐ และเกมการเมืองระยะยาวของจีน ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนผืนดินที่ยังเต็มไปด้วยกับระเบิดจากอดีตที่รอวันปะทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อ
และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากค่ะ ซึ่งมันเกิดจากความขัดแย้งกันเองของข้อมูลในเอกสารที่เรามีอยู่ในมือ
ครับ
คือข้อตกลงหยุดยิงในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดให้ทั้งสองฝ่ายต้องตรึงกำลังทหารของตนไว้ณที่ตั้งเดิม เพื่อรักษาสันติภาพ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน รายงานที่เราส่งให้ ยู เอ็น ก็ระบุว่าเรามีภารกิจเร่งด่วนที่ต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเคลื่อนไหว ในพื้นที่เหล่านั้น เพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้ทันเส้นตายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
มันเป็นภาวะที่ขัดแย้งกันเองอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ การหยุดนิ่งเพื่อสันติภาพกับการเคลื่อนไหวเพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ และนี่คือคำถามสำคัญสำหรับอนาคต สันติภาพที่เปราะบางนี้จะดำเนินต่อไปได้อย่างไร และแผ่นดินจะปลอดภัยสำหรับคนรุ่นหลังได้อย่างไร เมื่อภารกิจทางมนุษยธรรมในการเข้าไปเก็บกู้ อันตรายจากอดีตกลับกลายเป็นการกระทำที่อาจถูกมองว่าเป็นการรุกล้ำ และเป็นชนวนก่อให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ในปัจจุบันได้ทุกเมื่อ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเป้าหมายเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ ขัดแย้งโดยตรงกับปัญหาเขตแดนที่ยังไม่คลี่คลาย และเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อน นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลยค่ะ